สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายตำบะหุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะ ชุติยานนท์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์นะฮะทีนี้เราพูดถึงเห็ดโคนมาถ้าใครติดตามรายการเกษตรพัฒนามานะฮะท่านจะได้รับทั้งความรู้หลายๆอย่างเลยทีนี้เราจะไปดูความรู้ทั่วไปของเห็ดโคนเนี่ยนะครับมันมีวง มีปีมีรอบมีสายพันธุ์ รู้วงไหมฮะ ก็เหมือนท่านเล่นไก่ชนนะอ่า ก๋อยมาจากป่าไหนเห็นไหม เหลืองหางขาวมาจากป่าไหน อ๋อง่อนมาจากป่าไหนสามสายพันธุ์มันข้ามกันไปกันมาหรือยังเยียนี่มาผสมด้วยไหม พันธุ์ญี่ปุ่นมีไหมง่อนญี่ปุ่นมายังไงโอ้โหตีกันเป็นยังไงแล้วก็ ออกลูกมาเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เห็ดโคนนี่ก็จะมีวง มีตระกูล วงนี้ชื่อนี้จะมีกี่สายพันธุ์ ตระกูลนี้จะมีกี่สายพันธุ์ตระกูลนี้เป็นจำแนกออกไปอีกนะฮะ อ่ะอ่ะยังมีนะครับท่านผู้ชมครับอย่าคิดว่าเห็ดโคนมีแค่ประเทศไทยเท่านั้นเองนะฮะ อ่า อยู่ในแถบของ เอเชีย มีเห็ดโคนกิน และก็ เอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ คือของเรานี่กิน และก็แถบภาคใต้ของประเทศจีน เกาะไต้หวันยังมีด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมครับสำหรับเห็ดโคนนี้นะฮะ แต่ดอกใหญ่ที่สุดที่เขา วัดตารางเมตรมานะฮะดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ และสูงอย่างนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับอยู่ที่แอฟริกา <laughs> เห็นไหมเห็ดโคนเนี่ยมันมีวงมีรอบมีอะไรของมันนะครับถ้างั้นเราไปดูความรู้ทั่วไปสำหรับเห็ดโคน สวัสดีครับท่านผู้ชมเจ้าชายเกษตรมาพบท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับในเรื่องราวของเห็ดโคนเห็ดปลวกเห็ดตาบหรือหลายๆคนเรียกแต่ละชื่อแตกต่างกันไป เอาละครับท่านผู้ชม เห็ดโคนเรารู้จักกันแล้วว่ามีคุณประโยชน์ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนไม่ว่าจะกินเจ หรือว่าคนที่ไม่กินเจมีความอร่อยอร่อยและมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนล่ะครับจึงมีราคาที่สูงนั่นเอง แต่วันนี้เจ้าชายเกษตรจะบอกท่านผู้ชมว่าเห็ดโคนนะอยู่ในวงของไทโคโรมาเทซีวงย่อยเทอร์ไมโอไฟลี สกุลของเทอร์ไมโอไมซิสพบกระจายอยู่ทั่วในแถบแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือเทอร์ไมโอไมซิสออลันติอากัสและก็คลายพีทัสเฮมิโกบูลัสยูไลซัสเห็ดโคนใหญ่ที่สุดคือจะพบในประเทศแซมเบียที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้ง หกสิบสาม เซนติเมตรเชียวนะ มีน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัมนะดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมเห็ดโคนออกดอกตั้งแต่ต้นฤดูฝนเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายนเห็ดแต่ละชนิดมีช่วงการเกิดแตกต่างกันเห็ดที่พบในจังหวัดเพชรบุรีทางตะวันตกของกาญจนบุรีมีคุณภาพและรสชาติที่ดีที่สุดและราคาก็สูงและน้ำสกัดเห็ดโคนก็มีฤทธิ์ต้านเชื้อโรคได้หลายตัวเช่นไทฟอยด์เชื้อแอนโทโรแบคทีเรียการเกิดเห็ดโคนมีความสัมพันธ์กับปลวกแบบพึ่งพาอาศัยกันนะเขาเรียกว่า obligate symbiosis พูดง่ายๆก็คือปลวก อาศัยเห็ดในการย่อยเซลลูโลสและลิกนินจากรังไม้ในรังปลวกให้เป็นโมเลกุลของน้ำตาลส่วนเห็ดมีชีวิตอยู่ได้ในรังปลวกโดยใช้สารเคมีที่ปลวกขับถ่ายออกมานะปลวกเพาะเลี้ยงเชื้อราจัดอยู่ในวง Family Termitidae จำแนกพบในประเทศไทยมีสิบห้าชนิดถ้าเราแยกออกมานะครับสิบห้าชนิดนี้จัดอยู่ในห้าสกุลดังๆมีแบบนี้นะ Odontermes พบแปดชนิดถ้าเป็นสกุลของ Macrotermes พบสี่ชนิด แต่ถ้าเป็นสกุลของ Hypotermes พบหนึ่งชนิด แต่ถ้าเป็นสกุล Ancytotermes พบหนึ่งชนิดและสกุล Microtermes พบหนึ่งชนิด เห็ดโคนเป็นเห็ดกินได้ที่มีรสชาติดีเป็นที่นิยมบริโภคจึงทำให้เห็ดโคนมีราคาแพงเห็ดโคนสดสดราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทถึงห้าร้อยบาทหรือสูงจนถึง หนึ่งพัน บาทเชียวนะขึ้นอยู่กับลักษณะของดอกเห็ดชนิดดอกตูมหรือไม่ ดอกบานไปหรือเปล่าและสถานที่วางจำหน่ายด้วยก็สำคัญดังนั้นเห็ดโคนจึงเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่ได้รับความสนใจมาก จึงสมควรที่จะศึกษาและทดลองหามาเพาะปลูกดูหรือหามากินดู เจ้าชายเกษตรบอกเลยว่าความรู้อันนี้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม อะอะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทราบไหมครับทราบไหมครับคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่หมายความว่าอย่างไร เจ้าชายเกษตรจะบอกเลยครับว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่หมายความว่า คุณต้องเชื่อนะเจ้าชายเกษตรบอกแล้วนะ เมื่อได้ฟังความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเห็ดโคนแล้วนะ เจ้าชายเกษตร มิรอช้าจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรี ไปกันเลยนะครับเราจะไปพบกับพานเห็ดโคนที่นั่นนะที่แก่งกระจานจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเก็บเห็ดโคนที่นั่นไปพร้อมๆกันเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมเอกชนะชุติยานนท์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องนี้กับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองแน่นอนครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่ จังหวัดเพชรบุรีที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คืออำเภอหนองยาป้อง และบ้านที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านปากลัดนั่นเองนะฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับทำไมต้องมามืดๆค่ำๆเพราะว่านี่คือ ฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวเขาเรียกว่าคนที่นี่กำลังเก็บเงินและก็ขุดทองกันขุดจากตรงไหนเก็บเงินจากตรงไหนครับ เห็ดโคลนครับเห็ดโคนครับเห็ดโคนครับเห็ดปลวกครับเห็ดปลวกแน่นอนครับวันนี้ ผมขอดูนาฬิกาก่อน สามทุ่มกับสี่สิบนาที เรามีหน่วย พิฆาตเห็ดปวกหรือว่าหน่วยพิฆาตเห็ดโคนรออยู่แล้วนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับทีมงานของเรา ทีมนี้หน่วยพิฆาตเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนครับตามผมมาฮะ เพิ่งเก็บมาเดี๋ยวนี้เปิด
นี่ เออเอามาโชว์หน่อย
ว้าว
ต้องฝีมือจริงๆ
ว้าวเป็นไงครับนี่มาแล้วครับ อาจารย์อาจารย์ออกมาโชว์เลยครับ
อ๋อ อันนี้เห็ดบาน
เห็ดบานนี่ดีมีประโยชน์
เห็ดบานกินหวาน
เพราะ
ทำไมพี่
เพราะว่ามันได้สปอร์ของมันที่เป็นประโยชน์ครับ
อ๋อ
ดีกว่าเห็ดนุเห็ดเห็ดตูมนะครับ
เหรอฮะ
เพราะเห็ดตูมนี่สปอร์ยังไม่มี
อ๋อ
สปอร์นี่เป็นทำอะไรฮะเขาเรียกว่า cordyceps cordyceps แปลว่าเชื้อรา
อืม
เชื้อราก็คือตัวที่จะไปทำให้เกิด cordycepin เหมือนเห็ดถั่งเช่านะครับ
อ๋อ
ครับ
ผมนึกว่าเห็ดบานได้เยอะ เห็ดจุ่มได้น้อย
และ <laughs> เมื่อได้รู้ได้เห็นแล้วไม่รอช้าทีมงานพลานเห็ดโคนของเราได้เตรียมสารถีเตรียมรถเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือยานพาหนะที่จะไปบุกป่าฝ่าดงในค่ำคืนนี้บุกเห็ดโคนกันนะครับ ครับ
เดี๋ยวมอมอไซค์มันไม่พอ
มอเตอร์ไซค์ไม่พอเหลือสักครู่
มอเตอร์ไซค์เราไม่พอ
ใช่เพราะว่าเราไปไม่ได้
นะฮะ ครับ
ไปสองสองหมายสองคันนะลูก คันละสอง
คันละสองคนใช่ไหมฮะ
คนเออเซโล
มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่
สามค่ะ
มีห้าคน มีสามต้องเพิ่มอีกสอง
การเดินทางเราก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์นำขึ้นไป
ป้าเดี๋ยวผมไปเอาไม้คันหนึ่ง
อืม
ของผมนี่เหมาะเลย
ใช่ใช่
แล้วเราเวลาเวลาเรารถไปจอดเนี่ยไม่มีคนดูไม่มีคนเฝ้ามันจะมีอะไรไหม
ไม่ต้องกลัวหายเลยครับจอดทิ้งไว้ได้ปกติฮะ
เรา
จะไม่มีต้องกลัวเลยว่าจะมีขโมยครับ
อืม อืมขโมยไม่มีเพราะรู้ๆกันอยู่
ครับ
นะ
เป็นชาวบ้านที่หากินเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวต้อง
อันนี้จะเอาอะไรเพิ่มเติม
จะเปิดท้ายเอา power bank ไปไหม
ได้
เอาติดไปด้วยก็ได้ครับ
เอาติดไปเผื่อไว้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้เราเรามีหนึ่งคันที่รวมไปเนี่ย คือคันนี้ครับ อันนี้กำลังจะไปเอารถมาอีกเพราะว่ารถไม่พอต้องไปเอามาเพิ่มอีกสองคัน นะเพราะว่าทั้งหมดสิบคนเนี่ยนั่งห้าคัน คันละสองคน
ละสองคนสองคน
ครับแต่แต่ทีนี้เวลาเข้าไปในป่านี่ยุงไม่มีเนาะ
ยุงเยอะมาก
ยุงเยอะมาก
ฮะ
ยุงมีฮะ
ทุกคนฉีดยากันยุงหรือยังเอาไหม
แต่ต้องฉีดยากันยุงไปด้วยครับ
ต้องฉีดยากันยุงไปด้วยยุงเยอะจริง
ฉีดยังฉีดหรือยัง
ผมไม่ฉีดก็ได้มั้ง
ฉีดยังมีใครฉีดยัง
ฮะ
ฉีด
ต้องฉีดเหรอ
ฉีดซะหน่อยดีกว่ามั้ง
ต้องฉีดซอครับ
ไม่ต้องเอานะคะเดี๋ยวหนูเอาให้
ท่านผู้ชมครับ
โอ้ชื่อหนูเธอเดี๋ยวเจ็บ
ซอบอกว่ามาที่นี่ต้องฉีดยากันยุงเอ๊ะเพราะจริงๆเข้าไปในป่ายุงมันไม่น่ามีเพราะไม่มีคนไง อาจารย์ครับ
ใช่
อ่าอ่านั่น
นี่ไง อ๋อครับ
เหลือไว้ด้วยดีกว่า
เอ๊ะอาจารย์ไปในใน ไร่ครอบครัวแสนสุขไผ่บงหวานเราเนี่ย เห็ดไม่ขึ้นมาเลยเหรออาจารย์
มันคือมันผ่านการทำ ฉีดยาฆ่าหญ้ามาโดยเมื่อดั้งเดิมแล้วก็ทำ
มันไม่ขึ้นตรงๆมันขึ้นเป็นที่ของมันนะ
เพราะว่ามันต้องมีเชื้อของมัน
อืม
ประจำของเขาเยอะ
มาหนูฉีดให้ข้างหลัง
ตรงไหนครับบางทีมันมี
เป็นที่ของมัน
ครับ
ยามีฆ่าแมลงอะไรเห็ดจะไม่ขึ้นนะ
เพราะว่า พี่เอมีลูกสอง
ท่านผู้ชมครับ
ถ้าถ้าว่า
ลูกชายสอง
ต้องฉีด
ความ
คน
ไปสู่ปลอดโปร่งของดินอะ
ป้องกันไว้ดีกว่า
อันนี้คือการป้องกันยุงนะครับ
ถ้ามี
ถูกต้องค่ะ
สาร
ครับ
อะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นหรอก
โอเค
ตากล้องฉีดยัง
เออตากล้องไม่ได้ฉีด
ตากล้องไม่ได้ฉีด
ไม่ยอมฉีด
นี่ไอ้ที่ถือกล้องเฉยๆเดี๋ยว
ต้องฉีด
พี่เอไฟอยู่กับพี่เอนะ
ก็ดูยุงกัดไว้
ครับ
กล้องไหวเลย กันยุงกัน
นี่สองข้างหูพี่เอ
ครับ
อย่าลืมของตัวเองเอามือนิ้ว
เหรอ
ค่ะ
หูก็ต้องฉีดด้วย
เขาชอบที่สุดก็คือสองข้างนี้
อืม
แล้วก็
อันนี้ท่านผู้ชมครับ หลายๆอย่างที่รวมอยู่ในเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองที่นี่นะฮะผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนทางบ้าน เริ่มจะคิดแล้วโอ้ เรารู้ว่าเห็ดโคนมีเฉพาะของเรา ไม่ใช่ฮะมีหลายที่แต่เห็ดโคนนี่คนนิยมบริโภคเพราะว่า เขาถือว่าได้กินเห็ดโคนเนี่ยเป็นเห็ดที่ มีโชค ใครได้กินเห็ดโคนนะฮะจะมีโชคปีหนึ่งกินครั้งเดียวนะครับปีหนึ่งกินครั้งเดียวที่ช่วงนี้แหละนะฮะ ถ้าช่วงไหนที่ฝนมันชุ่มฉ่ำนานๆหน่อยก็จะสามารถกินเห็ดโคนสดๆจากป่าได้จนถึงเดือนมกราคมเลยทีเดียวนะครับ แต่นี่เจ้าชายยังไม่ ยังยังยังไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนก็แล้วกันผมจะไปตามติดจะพาท่านผู้ชมไปดูเขาเก็บเห็ดโคน นะฮะผมจะไปลุยเห็ดโคนกลางคืนเขาบอกว่าเก็บเห็ดโคนกลางคืนเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำนี่เขาไปเฝ้ากันแล้วนะ ไปเฝ้าป่ากลางคืนนี่นะครับเพื่อเก็บเห็ดโคนตื่นเช้ามาเนี่ยมันคนอื่นเอาไปหมดเลยถ้าไม่ใครเห็นปุ๊บเกิดวันเดียวมันก็จะแก่แล้วนะครับ ช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปแก่งกระจานเลยทีเดียวนะครับเอาช่วงนี้เรื่องของความรู้ทั่วไปเห็ดโคนได้รู้กันหมดแล้วนะครับพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ กลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองกับผมเจ้าชายตำบักหุง เจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์ครับท่านผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์ไว้ติชมแนะนำติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์ นะครับ ทีนี้ ท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเห็ดโคนเนี่ยอร่อยอร่อยจริงๆอยู่ที่แก่งกระจานเพชรบุรีลองลงไปอยู่ที่กาญจนบุรี ต่อไปก็คือ แม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์แต่จริงๆมันมีทุกที่นะแต่ที่มันขึ้นชื่อลือชาจริงๆอยู่ที่นี่นะครับกาญจนบุรีนี่ก็ทำเป็นร่ำเป็นสันนะครับมาดองเกลือขายแต่ แก่งกระจานเขาก็บอกที่นี่ก็ก็ก็เยอะนะและอร่อยกว่าด้วยนะนะฮะถ้าแม่เปิลก็บอกว่าที่นี่อร่อยกว่านะภูมิประเทศของดีเขาดีกว่าถ้างั้นผมจะพาท่านผู้ชมไปที่แก่งกระจานกันเลยดีกว่าไปพิสูจน์กันที่นู่นว่าเก็บแล้วเป็นยังไงไปเก็บกลางคืนได้ไหมตามไปดูครับ
เราก็ เดินทางไปนะฮะไปหาที่ป่าเห็ดนะฮะ ทางก็ค่อนข้างจะมีเละเทะบ้างอะไรบ้างนะฮะ เราต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กันไปหลังจากนั้นก็ไปเดินเท้านะฮะ ถนนสภาพตามนี้นะฮะ มีน้ำขังเจิ่งนอง อย่าลืมนะครับเห็ด ที่ท่านรับประทานกันนะที่บอกว่ากิโลหนึ่งห้าหกร้อยเจ็ดร้อยท่านอย่าไปคิดว่าแพงนะครับ เพราะกว่าจะได้เก็บนะฮะ กว่าจะเก็บได้ โอ้โหต้องลำบากตรากตรำกันน่าดู ต้องออกไปดึกดื่นเที่ยงคืน นะ ป่าดงน้ำป่าป่าป่าสารพัดนะฮะ ไปอันตรายมากมาย งูเงี้ยวเขี้ยวขบสัตว์พิษทั้งหลายนะฮะ แต่เราก็พยายามไปสรรหามาให้ ผู้ที่ชอบรับประทานเห็ดนะฮะ แต่รับประทานกัน
จะบอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ปีหนึ่งมีได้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 รับประทานครั้งเดียวยังไม่เห็ดไอ้เนี่ย
ครับผม
โอ้ นี่แหละครับ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ
มิฉะนั้นแล้วเห็นเห็ดเนี่ยไม่ต้องไปต่อรองราคาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอลำพังคนในเมืองก็คงไม่มีปัญญาที่จะมาเก็บกินหรอกครับ จุดหมายแล้วฮะ
ท่านผู้ชมครับเป็นไง นี่เรามาเต็มที่ทีมงานป่าลั่นของเรามาตรงนี้
เอาไฟส่งหน้าพิธีกรหน่อย
โอ้โหเนี่ย ต้องส่งส่งได้
สองหน้าอกสองหน้า
ที่เราเอาผู้หญิงมานี่เพราะอะไรไหมครับเพื่อมาเจอเรือดำน้ำกลางป่า ผู้หญิงผู้หญิงยิงเรือ ตามมาครับ
ไปน้ำน้ำ
น้ำครับ
ความจริงจะขี่ไปให้ถึงเพชรเลยเนี่ยเดินหน่อย
น้ำไม่ทำ
เดินน้อยนึง
นั่นเจอเห็ดแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เสียเห็ด
อย่างครับ
ยืนเยี่ยวมา
อ๋อยืนเที่ยวครับ
เอก
ยืนเยี่ยว
เจอเห็ดโคนยักษ์กันนั่นน่ะ
วันนี้เรามาตามล่าหาเห็ดนะฮะ
สงสัยเห็ดกำลังดอกตุ่มๆเลยบางที่ยืนอยู่เมื่อกี้
ยอดเลยครับเอ้ยถ้าเกิดดอกบานแล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่เห็นหมดโอเค
ครับตอนนี้เราก็เห็นแต่แสงไฟฮะเพราะคนมองไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็มาไม่ใช่กระสือนะครับคนนะครับที่เดินมาเนี่ย
อยากเห็นใช่ไหม
ทีมงานที่มาไล่ล่าตามหาเห็ดนะฮะ
เอาตากล้องอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นคน
เห็นไหม โอ้โหของอาจารย์สุดยอดมากแสงนี้ ครับ สุดยอดครับโอ้โหนี่ฮะ ทีนี้เรา
เออนี่เขายังชั่ว
ทีนี้เราจะไปหาแบบไหนครับ หาเดินหากลางถนนนี่แหละครับ
ไม่ใช่เข้าป่าครับในป่า
เข้าป่าครับ
เข้าป่านะครับ
ป่าไหนฮะ
ป่าป่านี้ได้หมดใช่ไหม ป่าท่านผู้ชมเข้าป่า
เดี๋ยวอย่าพึ่งมันมี คนเจออยู่ตรงไหนนะ น้ำ
น้ำครับ
ไอ้คนน้ำ
โอ
คนนี้คนน้ำอ๋อ
เขาเจอเลย
ตามมารับ
น้ำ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 
ต้องรู้ต้องรู้ว่าอยู่ที่ไหนชื่ออะไรครับ
ชื่อทอม
คนนี้
ต้องต้องมีคนคนนำ
ทอม
ทอมคนคนนี้
เดินนำหลังช่างกล้องไปคนนึงเผื่อเจอหินลูกใหญ่
คือ คือพรานเห็ด นะคนนี้คือพรานเห็ดจริงๆนะครับ
ผ่านเห็ด เดี๋ยวพอมีมูส่วนตัวแยกใส่เคบอกค่ะ
ครับ เป็นพรานเห็ดโดยแท้เลย
ไทยเลย
ปานเห็ดของแท้
ไม่ได้รบกวน
โอ้โห
มองไปข้างหน้าครับมืดขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับมองไปข้างหน้าเลยฮะ
อ่ะดูฮะ
เห็นไหมฮะนู่น เป็นไงครับ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นเห็ดเมา
ไอ้นั่นเห็ดเมาเอาไหมล่ะ
อันนี้เห็ด เราจะไม่ยุ่งฮะถ้าเห็ดเมาเราจะไม่ยุ่ง
โอเคอย่ายุ่งฮะ
อ๋อ
ครับ
ไปแหวกแหวกเนี่ยอาจจะเจอจงอาง ไอ้นั่นหนักเลยนั่นน่ะ
อ๋อหัวไร่สลวยนะ
เก็บไปใหม่ๆก่อนเราครับเนี่ย อันนี้เขาแคะไปแล้วนะฮะ
นี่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 คือ
นี่แคะไปแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่ งัดกันไปสดๆแล้วนี่
พวกนี้จะเป็นเชื้อเห็ด
นี่ไงเชื้อเห็ด นี่เชื้อเห็ด
นี่นี่พวกต้นเห็ด
นี่ฮะ นี่ เห็นไหมฮะเชื้อเห็ด
เอกได้ยินเสียงเขาตะโกนมาว่าข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้าเจอแล้วครับท่านผู้ชมตามมาตามมาครับตามมา
เจอแล้ว
เจอแล้วครับนี่ เจอแล้วครับท่าน โอ้อันนี้ท่านผู้ชมครับตามมาครับ เดี๋ยวนะฮะ ถ้าเป็นเป็นเห็ดนะครับท่านท่านดูนะฮะจะสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่เวลาโดนไฟเนี่ยสะท้อนแส้งนี่ฮะเห็นไหมสะท้อนแสงเห็น
โอ ว้าว
โอ้โหพลาวเลยครับ
ใช่
ครั้งแรก
บริเวณนี้อย่าพึ่งนะครับ
โอ้โห
เจอแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วครับ
คือเห็ด
นี่แหละคือเห็ดนะฮะ
โอ้โห
นี่แหละ
เอากล้องเห็นไหม
เห็ดโคนครับนี่เห็ดโคนครับ
อ๋อสังเกตเวลาโดนไฟพี่
นี่ดีเวลาโดนไฟนี่เห็นไหม
โดนไฟเราจะเห็นเลย
นี่ เราจะมองแสงเข้าจะสะท้อนใส่ตาเรานี่เห็นไหมฮะ นี่ท่านผู้ชม นี่เห็นไหม
ไม่แต่ว่ามันนี่นะค่อยๆมันข้างๆมันจะขึ้นอยู่ต้องค่อยๆดูลูก
ค่อยๆดูนะครับเผื่อเดี๋ยวเราไปเหยียบอีก
เนาะ
วันนี้ทีมงาน เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองครับ เราได้เห็นสดๆแล้วก็เก็บสดๆครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะพี่เอก
ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย
โอ้โห
มาถ้างั้นเราเราเราเก็บยังไงเนี่ยยังไง
ให้กูรู ให้
รู้มา
ผู้เชี่ยวชาญมาลองสอนในการเก็บ
ในการเก็บครับเจเอกมา
มา
สอนวิธีการนี้
นี่ครับ
ครับมาเลยเอกทำก่อน
อ่า การเก็บเห็ดนี่นะครับ เราเก็บอย่างนี้
ไปตรงโคนให้ลึก
เราต้องดูนี่ขาเขาอยู่ตรงนี้จิ้มลงลึกๆครับ
เดี๋ยวให้ให้ครับ
เราค่อยๆงัดขึ้นมา
ใช่ นั่นแหละ
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมค่อยๆขึ้นเลยเห็นไหม
ใช่
อย่างนี้เลย
แบบนั้นนะฮะ
นะฮะแล้วเราก็จะเก็บครับ
ดึงขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่อยๆเอาขึ้นมาเห็นไหมฮะโอ้นี่สวยมาก
จะได้การที่ยาว
ครับ นะฮะ
แทงงัดงัดทั้งงัดเลยนะพี่
งัด
อืมโอ้
ว้าว
โอ้ติดติดมาอย่างนี้เลย
ใช่มันจะได้ลากยาวเลยโคนยาว
อ๋อ
โคนยาวมาก
นี่ต้องให้กูรูเขาเก็บดีกว่าพี่นี่ผมว่าเขาทำสวยมาก
อ่ะอุปกรณ์เรามาเก็บเห็นไหมกระเป๋าของเรา
นี่ นี่คือ
เราจะแทงมือกันนะครับ
ครับ
ขุมทรัพย์บนดินจริงๆนะตอนนี้นี่คือ ที่บอกว่าทองคำบนดินมันเป็นยังไงนี่เลยฮะนี่ก็คือเห็ด
ยังยังแน่นอยู่ครับ
มีตรงนู้นอีก
อันนี้มันปรับให้
โอ้ทางนู้นทางนู้นก็ได้ยินเสียงแล้วครับ
ปรับไม่ได้
ปกติ
มุมมุมนู้นโซมไปแล้ว
อ๋อ
ขึ้นมันขึ้นมันเคยขึ้นอยู่
ตามมาทางนี้ครับตามมา
ชักจะตื่นเต้น
ทางนี้ทางในป่าสับปะรดตอนนี้บอกว่ากำลังกำลังได้ที่เลยบอกกำลังได้ที่เลยดีมาก
สามหมู่ครับวันนี้
โอ้โห
สามหมู่ หมู่นี่หมายถึงว่าเป็นเป็นดงเยอะๆนะ
มันมันขึ้นมาแล้วแต่ว่า
ตรงไหนครับ
นี่เข้ามาเลยครับนี่
เจอแล้วครับอยู่ทางนี้ฮะท่านผู้ชมครับ นี่ไง
อันนี้อย่าเหยียบนะครับเพราะว่าตรงนู้น
ทั้ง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 ดงเลยครับทางนี้โอ้นี่ไงฮะนี่เจอแล้วครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้ามาท่านี่โอ้โหดงใหญ่เลยครับ นี่ด้วย นี่ครับ
ใช่ใช่
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่
โอ้โห
นี่นี่เห็นไหมฮะ
นี่หัวใหญ่
นี่
ไฟพอไหมตากล้อง
ว้าว
เป็นไงครับนี่ไงเอาขอมีดเลยครับ
พี่เอกลองลองโชว์เลยครับ
แต่นี่ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ใช่
เราจะแยกแยะได้ว่าใช่ไม่ใช่
ไฟ นี่ได้ไฟสีขาวนี่
นี่เลยครับโอ้ยผมดึงแรงไปนิดนึงลากเขาลากไม่เป็นไรเนาะ
อ้าวครับผม
อันนี้ครับ
เอาพี่ถุง
ครับ
ลงเห็ดเมาวะนะ
ใช่ใช่ทั้งหมดเลย
นี่เลยครับ
ครับผม
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ยังตู
ท่านผู้ชม
เหรอไม่มีคนเห็น
วันนี้มัน
อ่ะ
โชคดี
แล้ว
เป็นตอนเช้าพี่พี่
แล้วก็อันนี้นะครับเห็ดเมานะฮะอันนี้
มาดูนี่มาดูใกล้ๆถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเห็ดเมานะฮะตรงนี้สีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหม
นี่นะครับอย่ายุ่งมัน
อย่ายุ่งเป็นอันขาด แต่ดอกนี้ใช่ครับนี่
เหยียบครับพี่เอกเหยียบเห็นแล้วครับ
นี่นี่ดอกนี้ด้วยครับนี่ดอกใหญ่ฮะนี่ท่านผู้ชมดูนี่ นี่ดอกใหญ่เลยครับนี่
โอ้ นี่คือขึ้นเรียกว่าขึ้นเป็นกลุ่มใช่ไหม
อ่าเขาเป็นมูเขาเรียก
อันนี้หมูเล็กแต่เนี่ยเนี่ยที่มาตรงนี้
มูหนึ่งบางทีเราก็
นี่
โอ้โห พี่เอก
นี่ครับนี่เลย
นี่นะครับ
ครับสุดยอดฮะ
ฝีมือพี่เอกนะครับ
ดอกนี้สุดยอดครับเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมครับมาดูนี่
ใหญ่จริงอ่ะ
เห็นไหม นี่เลย
ตรงนั้นอีกกำลังจะขึ้นตรงเท้าอีกอันหนึ่งฮะตรงตุ่มมันเลยปะที่ใบไม้บัง
อืม เป็นไงครับ
โอ้โหทั้งใหญ่ทั้งยาว
เป็นไงครับ
แคะแคะอยู่นี่แล้ว
เป็นไงครับนี่เห็นไหม
นี่
สุดยอดครับ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่าเรามาช้าไป
นี่ดงนี้ครับนี่เป็นไงครับนี่ดง
นี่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 
คือว่ามันโทรมไปแล้วเราเก็บไม่ได้
นี้เลยครับ เป็นหมู่เลยครับตรงนี้นะฮะ
ครับ โมที่ว่ามาช้าเนี่ยที่พี่เก็บไปให้พวกผมเลยนะ
มันโทรม
ไม่ใช่
หมู่นี้ครับ
มันมันโทรมไปแล้วคือว่ามันออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรามองไม่เห็น
อ๋อ
นี่
คือมันลามันโรยลาแล้ว
มันโรยแล้ว
มันโตไวเนาะ
ครับ
อ่า
โอ้มันโตไป
เนี่ยทำใหม่ๆไปในหอม
นี่ฮะนี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
นี่
นี่ เห็นไหม
โอ้โห
โอ้โหพี่
นี่
เอาไปเลยไอ้สองดอกนั่น
หวานเจี๊ยบเลยครับ
ข้ามเลยชอบ
นี่นี่นี่
ข้ามเลย
เด็ก
ต้องโชว์นะครับ
คนแก่นี่มองข้ามเลยนะพี่
นี่
คนแก่ไม่เอาแล้ว
คนแก่ไม่เอาแล้วฮะ
คนแก่ไว้ที่หลังเพราะยังไงต้องรอ
ใช่
นี่
อ้าว
เอาหัวหลุด
เฮ้ยหัวหลุดอ๋ออยู่นี่
หัวหลุด พี่
นี่
ไอ้ไอ้แบบนี้ห้ามแงะนะครับแบบเนี้ย
อ๋อไอ้ไอ้ทับดอกเหลืองแบบนั้นเมาครับ
ไอ้เห็ดเมาครับ
อ๋อไม่
อ่าเอาเอาเอาส่งส่ง
นี่ยังมีอีกครับ
โอ้โหเก็บกันทุกดอก
เก็บทุกเม็ด
ครับ
ทำเหมือนกรุงเทพไม่มีนะพี่มีแต่ป่าปูนใช่ไหม
หายากครับหายาก
ครับตรงนี้มีอีกไหม
หมด
มีอีกไหมนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมครับที่ไปลุยมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ รู้ไหม นอกจากตื่นเต้นแล้วก็ได้ความสนุกสนานครับ เจ้าชายเกษตรนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่าไปเก็บ เก็บ เห็ดไปกลางคืน ส่องไฟเหมือนถ้าเป็นบ้านเราครับไปไต่เขียดด้วยกันเมื่อคืนเดือนมืดแต่ทีนี้ไปส่องเห็ดนะฮะไปหาเห็ด โอ้ไปไปเดินในป่ายางไปเดินในป่าสับปะรด ผมมันจะมีเลยฮะก็เดินเอามอไซค์เสียงรถวิ่งกันเต็มไปหมดเลย อยากเห็นเอนดูโรนะครับไม่ต้องไปดูกลางวันก็ได้นะฮะช่วงเก็บเห็ดโคนเอนดูโรตามป่าเยอะมากท่านผู้ชมครับผมว่าน้องผมก็ไปพร้อมกับเอนดูโรนะฮะเอนดูโรเขาพาแว้นกันไป ไปเก็บเห็ดโคนโอ้ยสนุกสนานมากครับท่านผู้ชมครับ ที่สนุกสนานเพราะอะไรฮะเพราะเราไปเก็บเห็ดและได้เห็ด แต่ถ้าไปเก็บเห็ดไม่ได้เห็ดมันจะไม่ค่อยสนุกสนานนะฮะท่านผู้ชมครับมันจะแป๊กนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าเห็ดโคนที่นี่ขายยันกิโลละ ช่วงช่วงช่วงหายากนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทกิโลเดียวนะ แล้วช่วงที่ผมไปเนี่ยครับที่พาท่านผู้ชมไปเก็บไปดูบรรยากาศเนี่ย กิโลละห้าร้อยบาทครับท่านผู้ชมครับ กิโลละห้าร้อยบาทสำหรับที่นั่นนะฮะแต่ผมโชคดีผมได้กินสดๆนะครับได้กินสดๆ แต่ตอนที่กินสดๆผมผมบอกตากล้องผมไม่ต้องไม่ต้องถ่ายนะ เดี๋ยวก็ถามว่าพี่เป็นเป็น เป็นคนที่อดอยากเหลือเกิน คือเขาเก็บมาดอกมันอวบฮะเขาก็เลยบอกเอามีดขูดขูดขูดแล้วก็เฉือนเขาบอก เจ้าชาย ลองกินสดๆแล้วอร่อยผมก็ไม่กล้ากินเขาก็เลยตัดไปกินครึ่งหนึ่งแม่เสียดายถ้ารู้งี้ผมกินแต่แรกก็ได้กินเยอะละ นี่ได้กินเหลือนิดเดียวเองคนนั้นก็แย่งกินคนนี้แย่งกินมันอร่อยจริงๆฮะกินสดๆนะครับไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีสารพิษเจือปนด้วยนะครับใครได้กินเห็ดโคนถือว่ามีโชคมีลาภแล้วก็จะถูกรางวัลด้วยนะครับรางวัลแก่ชีวิตนะฮะอ้าวสำหรับวันนี้เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองเกี่ยวกับเห็ดโคนหมดเวลาลงเพียงเท่านี้จริงๆผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวกับรายการเกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเองผมเจ้าชายตำบักหุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์หมายเลขโทรศัพท์ไว้ติดต่อสอบถามนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด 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 สี่ ศูนย์นะฮะขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมหมดเวลาแล้วฮะสวัสดีครับ